ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพเศรษฐีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามาดูหน่วยหนังกำลังกลางจอนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเขาตั้งจอกันนะครับ พี่สวัสดีครับ ขอถ่ายทำหน่อยนะครับ จาก PD PLUS อันนี้หน่วยอะไรอะครับ ชื่อหน่วยอะไรครับ
ธนพลภาพยนตร์
ธนพลภาพยนตร์
แล้วเจ้าของอยู่ไหมครับเจ้าของ
พี่สวัสดี สบายดีไหมครับ อืม กี่เปอร์เซ็นต์ละ
อ่าตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เจ็ดสิบนะ
อ่าเหลือตั้งเครื่อง power แล้วก็เดินสายไฟครับผม
โอเค
ครับ
เดี๋ยวตามสบายเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม
เออพี่อเนกบ้านนี้เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย <laughs> แนะนำตัวหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่า
อ่ะครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าจอธนพลครับ
เดี๋ยวพี่ชื่ออะไร
อ่า ธนพลครับผม
ธนพลเลยนะครับ
ครับ
นามสกุล
อ่าสุทธิธนานันท์ครับอ่าอยู่นครปฐมฮะ
อืม เดี๋ยวให้ผมเรียกชื่อพี่อะไรครับ ชื่อเล่นนะครับ
อ่าชื่อเลครับผม
ชื่อเล พี่เลนะ
ครับผม
อ่าโอเคครับ วันนี้ลงจอกี่เมตร
อันนี้เก้าเมตรครับผม
เก้าเมตร
เก้าเมตรครับ
ใช้เครื่องฉายกี่ลูเมนวันนี้
อ่าหกพันลูเมนเลเซอร์ครับ
เป็นเลเซอร์
ครับผม
อ๋อวันนี้ฉายเองไหม หรือมี
ฉายเองครับฉายเองครับ
ฉายเองเลย
ครับผม
อ๋อครับผมใช้ใช้ทีมงานกี่คนครับ
<laughs> อ่าประมาณห้าคนครับ
ห้าคน
ครับผม
ฉายกี่วัน
วันนี้วันเดียวครับวันนี้ฉลององค์กฐินของวัดโพธิ์เศรษฐีครับ
โอเคกี่เรื่องครับวันนี้
อ่าครับ สองเรื่องครับสองเรื่อง
มีเรื่องอะไรมั่ง
อ่าหนังไทยของคุณโหน่งครับหนังตลกอะฮะ
หนังตลกนะ
เรื่องใหม่เนี่ยครับ
อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
<laughs> อ่าเป็นหนังฝรั่งครับผม
หนังฝรั่งนะ
ครับผม
ของค่ายไหนครับ หนังค่ายไหน
อ่าผมเป็นสมาชิกของ M Picture ครับ
อ๋อ M Picture
ของพี่อเนกฮะ
อืม Love Cinema
ครับผม Love Cinema ครับผม
โอเค
<laughs> เพราะว่าไม่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับก็เป็นสมาชิกของค่ายนี้แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับ
ครับผม
ก็ดีครับโอเคฮะดูแลดีครับ
โอเค
<laughs> หนังเยอะดีครับ <laughs> หนังสนุกฮะ
เออหนังน่าสนุกหนัง หนังสนุกเยอะนะ
ได้เยอะได้เยอะครับ
ค่ายนี้
ฟรีมั่งเสียมั่ง
อืม เออแล้วจะมีโอกาสได้ฉายเรื่องอะไรนะผู้หญิงฆ่าใครแตะไหม
อ่าผมรับไว้ครับ แต่ว่าอ่าพี่อเนกไม่อยู่บ้านตอนนี้ก็ ยุ่งยุ่งรับงานกลางแปลงกันอยู่ก็
เห็นวันนี้มีสองจอของแก
ใช่ครับ ตัวไม่อยู่บ้านก็เลยไม่ได้เข้าไปเอาไฟล์หนังครับ
<laughs> อืมครับผม
<laughs> อยากจะฉายนัดแกไว้แกบอกเออติดติดงานเหมือนกันผมก็ติดงานก็เลยเอาไว้งานหน้าครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์หน้าก็ยังมีงานอยู่ครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวพี่อเนกว่างๆสะดวกก็จะเข้าไปเพราะว่าตอนนี้พี่อเนกก็ติดงาน
ครับครับ ครับ
ติดงานหลายจออยู่
ไอ้ช่วงช่วงนี้คือเป็นเป็นช่วงหน้างานเลยใช่ไหมครับเห็น
ใช่ครับช่วงนี้เป็นช่วงกฐินครับ เป็นอาทิตย์สุดท้ายของงาน ทอดกฐิน แล้วก็เสาร์หน้าจะเป็นงานลอยกระทงนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นอาทิตย์สุดท้าย
อย่างของพี่นะมีกี่หน่วยครับสามารถสามารถแบ่งได้กี่หน่วยกี่ทีมสองทีม
สองครับของผมออกสองหน่วยครับ
อ
สองหน่วยนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมด
ืม
เป็นของผมเองหมดเลยทั้งเครื่องฉาย
ครับ
อุปกรณ์ทุกอย่าง
เราไม่ได้เช่า
ไม่ได้เช่าครับออกเองครับ
ครับแล้ววันนี้ล่ะครับใช้ตู้ใช้ลำโพงอะไรยังไงครับ
อ๋อ วันนี้ใช้ลำโพงดอกสามสิบสามแปดดอกครับเพราะ
สามสิบสามแปดดอกนี่คือยังไงข้างละ
ข้างละสี่ดอกครับ
ข้างละสี่ดอก
ครับเพราะว่า
สามสิบสามนิ้ว
ครับ
ของอะไรอะครับ
ของบริษัทสาครซาวครับ
อ๋อของสาคอนซาวเลย
ทั้ง power ทั้ง power ทั้งเสียงกลาง
อ๋อนี่คือทำเองใช่ไหมครับ
ทั้งลำโพง อ๋อไม่ใช่ครับ ซื้อมาจากบริษัทสาครซาวครับที่กระทุ่มแบนนะครับ
อื ม ครับครับผม
เพราะว่าวันนี้ ทางเจ้าภาพบอกว่าไม่ต้องลงชุดใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นในวัดจะมีพิธีการอีก ก็คือลงธรรมดาแล้วก็ให้เปิดเบาๆไว้
อืม อ๋อวันนี้ก็เหมือนกับบรรยากาศหนังกลางแปลง
<laughs> ครับแต่ว่าไม่ต้องใช้เสียงกระหึ่มรบกวนชาวบ้านครับ
อืมเดี๋ยววันนี้เราก็มาฟังเสียงเพลงกันนะครับท่านผู้ชมฟังเพลงเพราะๆนะครับ
ครับไม่ดังครับเพราะๆครับ <laughs> ครับผม
<laughs> วันนี้เอาเพราะๆเนาะ
<laughs> เจ้าภาพสั่งไว้ว่าเอาแค่เพราะๆ <laughs> ครับลูกทุ่งเพราะๆครับ
<laughs>
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวตามสบายเลยนะครับเดี๋ยวผมไว้ขอเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ครับผมขอบคุณครับ อ่าได้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ต่อ
อ่าได้พี่ได้ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ดูบรรยากาศไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทีมงานกำลังตั้งจอกันอยู่นะครับโชคดีมากนะครับ ป้ายไฟนะครับท่านผู้ชม
อันนึงไปไหนอะ ครับ
เราเน้นเป็นนั่งร้านใช่ไหมครับ
นั่งร้านครับ
มีเป็นทัดไหม
มีครับทัดก็มีครับ
มีมีทัดเหมือนกัน
มีมีครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้เอามาขึ้นเพราะว่ามันเพิ่งจะหมดฝนครับ
แต่ อื
ครับ
ม
พอเจอลมแล้วมันสู้โค้งไม่ได้โค้งมันรับ
สู้โคไม่ได้เนาะ
ครับรับลมได้ทัดมันสู้ไม่ได้
ครับ แน่นหนากว่าเนาะ
อันนี้ดีกว่าครับทนกว่าแล้วมันจอผ้าอะไรมันรับได้ครับ
ใช่ ครับ
เวลาลมมันพัดไปหรือพัดมาเราเอาเชือกยึดเลยครับ
ครับผม
ครับ ทัดมันยึดไม่ได้
มันอันตราย
โอ้โหโค่นโค่นเลยแหละครับ
ครับ
ครับ
หน้านี้มันจะลมแรงกว่าทุกครั้งไหม
มันเป็นลมหนาวครับ
ลมหนาวมันจะแรงไหม
ลมหนาวมันต้นต้นแรงกับลมหนาวครับเดี๋ยวถ้าลมเย็นๆมันหนาวมามันจะแรงกว่านี้ครับ
อืมแล้วก็พูด ต้องนึกถึงความปลอดภัยด้วยเนาะ
อ๋อแน่นอนครับ ลมหนาวนี่ก็ โค้งนี่ยึดมาทุกเส้นนะครับทุกช่องนะครับ
อย่างนี้มันจะเหมาะไหมกับพวกโครงทัดอะไรอย่างเงี้ย
โค้งทัดโค้งทัดถ้าไม่จะเป็นตอนนี้ถ้าลมแรงยังไม่ขึ้นครับ
อืม
ตอนที่สามทุ่มลมยังแรงอยู่เขาที่สองทุ่มเจ้าภาพเขาให้ฉายแล้วเงี้ยครับ
อืมเราก็ไม่ไม่กล้าเอาลงนะ
ไม่เอาขึ้นไม่ได้
เอาขึ้นไม่ได้เลย
ขึ้นไม่ได้เลยมันพัดจอตรงมาเลยครับ
อ่า ดูนะครับท่านผู้ชมยังใช้นั่งร้านอยู่นะครับ จอโครงน่าจะแน่นหนากว่า ผมให้ท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศนะครับ ธนพลภาพยนตร์ เครื่องเสียงสาครซาว อันนี้ก็จะเป็นรถทีมงานนะครับ ข้างบนก็ยังมีตู้ลำโพงยังเหลืออยู่นะฮะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆ
ไม่เป็นไร มือนี่ไม่โดนยอดไม้ถึงไม่แตก
หน่วยนี้จะใช้ลำโพงดอกสามสิบสามนิ้วนะครับ หน้าตู้ก็จะเจาะรูฮะ ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย จะใช้ข้างละสี่นะฮะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ ตรงกลางจะเจาะรูไว้เป็นที่ระบายนะฮะ ดูข้างใน ก็มีการเสริมไม้ลิ้มนะฮะ
ครบ
แล้วมันอยู่บ้านกันเนี่ย นี่ไปครบมาร้อยจอยังครับเนี่ย
น่าจะครบแล้วนะ <laughs> น่าจะครบแล้ว
โอ้โหใช้เวลากี่เดือนครับเนี่ย
ตั้งแต่ธันวาครับ
ไปไกลสุดจังหวัดไหนครับเนี่ย
ยโส
โอ้
กำลังอันนี้เป็นเสาปักป้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ธงก็อีกชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ แปดโทษ
เสาธงนี้กี่เมตรอะครับ ไอตัวเนี้ย
เอา สองสององค์นะ ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ
เมตรห้าสิบ
โดยประมาณครับ
เฮ้ย สองเมตรกว่า
สองเมตรสองเมตรกว่า
สองเมตรห้าสิบอะ เกือบสามเมตรอะ
ก็ประมาณเกือบสามเมตรนะครับเสาธงนะฮะ พอประกอบเสร็จแล้วมันก็จะดูสวยงามนะ
มีฟงมีไฟให้
ครับ
ติดไฟ
ถ้ามันสั้นกว่านี้ก็มันมันมันก็จะมองไม่ค่อย
ไม่สวย
ไม่สวย
ไม่สวยต้องให้พอดี
อืม
พอดีกับจอ
โอ้ต้องเป็นบางๆนี่เหรอ
พอปักไปแล้วเราก็จะดูว่ามันสวยงาม วันนี้โชคดีนะครับฝนไม่ตกนะครับ
ฮ่าฮ่า หมดฝนหนาหนาว
หมดฝนนะ
ครับหมดฝน เข้าอีสานแล้วฝน
ครับ
นี่ครับที่ไม่ตกครับ ไม่งั้นเปียกหมดครับโดยเฉพาะช่วง
ชอบไหมชอบแบบนี้นะ
แบบนี้ดีกว่าครับ
แบบนี้ดีกว่าหน้าฝน
โอ้หน้าฝนไม่ไหวครับ
สีส่งส่งให้หน่อย
อะไร
ส่งไปหมดแล้ว
โอ้
หมอปลาด้วยหมอปลาด้วย
ว้าย นี่มาขึ้นป้ายด้วย ไวๆ
จอนี้เราใช้เป็นสลิงไหมฮะหรือเป็นเป็นเชือก
เชือกครับ เชือก เชือกมันจะดีกว่าสลิง
ยังไงครับ
สลิงเชือกนี้มันผูกแล้วมันดึงมันยึดได้สลิงนี่มัน ต้องใช้ตอกตอกไปแล้วมันหลวมแล้วก็ต้องอัดใหม่ทำใหม่ครับไอ้นี่มัดหูกระต่ายดึงยังไงก็
ทำใหม่ อัดใหม่ มันแก้ยากถ้าเป็นสลิง
ครับ ครับ แก้ยากมัดยาก
มัดยากด้วย
แล้ว โหตอกตั้งบางทีตัวสมอยาวเนี่ยตอกไปเนี่ย บางทีแม่งลงไปแล้วแม่งตึง
มันตึงเกิน
ตึงไปก็ต้องตีขึ้นมาใหม่ตอกใหม่เชือกนี้ยังไงก็ได้
ค่อยมาแก้ทีหลังได้ถ้าเป็นเชือก
ครับสลิงนี่มันชอบทิ่ม ครับ
อืม
มันเป็นเศษเหล็กมันโผล่มาเคยใช้แล้ว
มันทิ่มนิ้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเลือดกระจายกัน
ครับ โอ้โหปวดตึบตึบตึบเลยครับ
อืมมันคงปวดอะเนาะ
ครับปวด
เจอบ่อยไหมฮะ
ไม่เอาเลยเปลี่ยนเป็นเชือกเลย
<laughs> เป็นเชือกดีกว่านะ
<laughs> เอาเป็นเชือกเลยครับ <laughs> ดีกว่าดีกว่าดีกว่าเพราะว่าเรารู้ว่าเปื่อยแล้วก็ทิ้งแล้ว
เออแต่ความแน่นหนาก็ ดีกว่าด้วย เออ
ครับไม่ต้องรอให้มันผุครับ
ครับ
ครับ สลิงเนี่ยมันสนิมกินบางทีมันกิน กินเป็นจุดๆอ่ะเราไม่รู้
ขอบคุณครับ
ตอกตอกไปเนี่ยพอตึงป๊อปขาดดึกเลยตีเลยครับ
<laughs> เชือกนี้ประมาณเขาเลือกเป็นยังไงอะฮะอย่างเงี้ย กี่หุนหรืออะไรยังไงเขาเลือกเป็นยังไงพอรู้ไหมฮะ
เชือกเนี่ยเหรอ
ครับ
ผมไม่รู้ครับมันคือต้องเอาเส้นขนาดเนี้ยถึงจะแน่นอน
ต้องประมาณนี้ห้ามเล็กกว่านี้
ครับ เล็กกว่านี้ก็ต้องปีต่อปีครับ
ถ้าเล็กกว่านี้ก็ต้องปีต่อปีนะครับท่านผู้ชมต้องเปลี่ยน
อ่าพอมันตากแดดตากฝนมันมันจะเปื่อยเองครับ
แล้วอย่างนี้ใช้นานไหมกี่ปีกี่เดือน
นี่นี่เข้าปีที่สองแล้วครับ
เข้าปีที่สอง
ครับ
คือพอหมดอายุเราก็เปลี่ยนเลยไม่ต้องไม่ต้องรอให้มัน
ครับ ไม่ต้องรอให้มันขาดแล้ว พอมันยุ่ยเนี่ยเราดูรู้แล้วมันเสื่อมแล้ว
ครับ
ดูเนื้อเชือกเนี่ยครับ
อันนี้มันอยู่ประมาณไหนแล้วเนี่ย
นี่นี่ก็ยังใช้ได้อีกแรงหนึ่งครับ
อีกแรงหนึ่ง
อ่าแรงเนี้ยที่จะถึง
คือยังไงอีกแรงหนึ่ง
เนี่ยอีก ฤดูหนังกลางแปลงเนี่ย
อีกประมาณกี่เดือนนะฮะ
ใช้ได้อีกประมาณ นู่นละ อ่าเมษาปีหน้าครับ
เมษาอ๋อ
เมษาปีหน้าครับ
เมษาก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแล้วเนาะเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่
อ่า ครับ พอมันตากแดดตากฝนแล้วมันมา
อ่า
โดนแดดเนี่ยมันเปื่อยไหวยุ่ยเป็นขุยครับ
ครับ
ครับอ่า
<laughs> ดูนะครับท่านผู้ชม ถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับพวกนี้นะครับ อ่ะดูบรรยากาศกันต่อนะครับ อ๋อนี่คือมัดตรงนี้เลยใช่ไหมฮะเอารถไว้ตรงนี้เลย
ครับครับสำหรับก็ถ้าที่แคบก็เป็นสมอ สมอตอกนี่ที่กว้าง
ไม่ต้องใช้สมอเลย <laughs> ว่างั้น
สมอครับเล็กนะครับ
มันเป็นขุยแล้วนะ
ครับเริ่มแล้ว เนี่ยถ้ามันจะเปื่อยมันจะเปื่อยแบบนี้ครับ
อืม
เนี่ยเป็นขุยก็ต้องทิ้งแล้ว
ขุย
เนี่ยแบบนี้ครับ
มันค่อยๆล่อๆออก
ครับ
ทีละหน่อยทีละหน่อย
ครับ ทิ้งเลยทิ้งทั้งเส้นนะครับ
เออ
ต่อไม่ได้ เวลาลมมันโชกทีมันพัดปึ๊กล้มเลย
ครับ เคยเจอจอล้มไหม
ไม่เคยครับ
ยังไม่มี
เพราะเพราะว่าไม่ยังไม่เคยทำครับไอ้ยังไม่เคยลงครับเพราะว่าเราต้อง ดูสถานการณ์ถ้าลมแรงฝนตกนี่จอผ้าจอเราก็ยังไม่ขึ้น
ครับ
ครับ
คุณลุงนี้ทำมากี่ปีแล้วครับทำหนังเนี่ย
สิบ อยู่กับธนพลมาสิบห้าปีเพราะธนพลเขาทำมาเพราะธนพลเขาทำมาสิบห้าปี
แสดงว่าอยู่ที่อื่นด้วย ครับ
ครับ ที่ผมเป็นพี่ชายเขา
ทำ อ๋อ
<laughs> พี่น้องกันครับ
ก็เป็นพี่น้องกันเป็นเป็นพี่ชาย
ครับ เป็นพี่ชายครับ
แท้ๆเลยเนาะ
แท้ๆเลยครับ
อ๋อครับผม
ครับ
พี่อะไรอะครับโทษที
ชื่อตี
พี่ตีเนาะ
ครับ
พี่ตี
ตี
พี่ชายนะครับ
พี่ชาย
เจ้าของธนพลภาพยนตร์ เมื่อก่อนฉายฟิล์มได้ไหมครับ
ฉายครับฟิล์ม
ยังฉายอยู่ไหมตอนนี้
ไม่มีครับฟิล์มหมดแล้ว
แล้วเครื่องฉายอ่ะ
อยู่อยู่บ้านครับ
เสียดายไหมอย่างเงี้ยต้องกองทิ้งไว้เลย
มันทำยังไงอ่ะไอ้นี้ออกมามันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อย
ตามเทคโนโลยีมันอะนะ
เทคโนโลยีครับ เตาฉายอะไรก็ยังอยู่เลนเลนอะไรก็ยังอยู่หมด
อืม
แต่ฟิล์มไม่มีเขาไม่ทำแล้ว
แต่ขายไหมครับพวกนี้
ขายไม่มีใครซื้อแล้วครับ
ต้องเข้าพิพิธภัณฑ์อย่างเดียว <laughs> เก็บเก็บก็กุ
<laughs> พิพิธภัณฑ์ก็ไม่มีใครซื้อครับ
อืม
อืมมันมีกันส่วนมากมันมีกันทุกจอ
ครับ
มาซื้อดีตอนนี้มันก็ต้อง เห็นพวกนั้นต้องเก็บ
อย่างนี้เราก็ต้องลุยพวกเรื่องด้านเครื่องฉายตัวใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยใช้เลเซอร์อย่างเงี้ยก็ไม่ธรรมดานะ
ครับ ก็อืมครับ
หลายตังค์อยู่นะเลเซอร์เนี่ย
<laughs> ครับ ครับ มันเลเซอร์มันใช้แสงนะมัน ก็ต้องลงทุนหนักอ่ะ
ครับ
ครับลงทุนหนัก
คือให้ให้รายละเอียดกับพวกนี้เป็นพิเศษให้ความสำคัญเป็นพิเศษว่างั้น
ครับ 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 คือแบบแสงสีนี่แน่นอนกว่า
อืม
ครับแล้วคนดูคนมาเที่ยวเห็นแล้วเขาก็ ชอบ
อย่างจอของพี่เนี่ยเน้นเรื่องภาพเรื่องเสียง
แน่แน่นอนครับ เน้นหมดเลยเรื่องเรื่องภาพเรื่องเสียงเรื่อง
เน้นหมดเลย
ทุกอย่างอะครับ
อย่างอย่างปกติบางจอเขาจะเน้นเรื่องการเปิดเพลง sound เปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราเราอย่างนั้นด้วยไหมครับ
อ่า ก็ ไปสถานที่แต่ละที่นี่เขา จะภาพเขาจะมาบอกเลยเพราะเราฉายเนี่ยประจำเนี่ยรู้เลยครับ ไปแต่ละแต่ละที่นี่ก็ คือขาประจำอ่ะ อ่า
อืม เราก็สามารถตามใจลูกค้าได้เลย
ได้ครับได้หมดบอก
จะจะเอาแบบเพลงหนักๆหรือเพลงลูกทุ่งอะไรเพราะๆก็ได้หมดเนาะ
ได้ ได้ครับ ได้ได้หมดครับ
อ่าตามแล้วแต่เจ้าภาพจะหา
อ่าครับ
มีชนด้วยไหมครับ
มีครับหันหน้าชนก็มีครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
อย่างนี้โอ้เห็นดอกลำโพงสามสามนี้ก็ไม่ธรรมดาละ
อ้าว ครับ <laughs> อ้าวครับ
<laughs> น่าจะใช้ของดีทั้งนั้นเลย
<laughs> ฮอนแท่นลำโพงตู้นี่เป็นของบริษัทสาครหมดเลย
<laughs> อื
ครับ
ม ทำไมถึงใช้สามสิบสามนิ้ว
ก็ มันใหญ่ดีแล้วมันดู มันน่าจะดังอ่ะ
อืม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 
อ่ามันก็แบบสมใจอ่ะ ดังสมใจ
คือเราเราชอบด้านนี้อยู่แล้ว
ครับ มีอะไรดังใหญ่ๆก็เอาเลย
อืม
ครับ
คือชอบเป็นพิเศษ
ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศต่อนะครับท่านผู้ชม